Toyota Hilux ปี 2025 คือการกลับมาอีกครั้งของรถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ครองใจคนไทยมาหลายสิบปี สำหรับรุ่นปีนี้โตโยต้าได้ทำการอัปเกรดทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยให้เหมาะกับยุคใหม่แต่ยังคงความทนทานและใช้งานได้หลากหลายเหมือนเดิม การออกแบบภายนอกของ Hilux 2025 มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นกระจังหน้าออกแบบให้กว้างขึ้นและมีเส้นสายที่ดูดุดันมากขึ้น ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่โดยเฉพาะเมื่ออยู่บนถนนลุยๆ ไม่ว่าจะฝนตกถนนลื่นหรือทางขรุขระก็ยังดูเท่และพร้อมลุยเสมอ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วในบางรุ่นย่อยเพิ่มความสปอร์ต ส่วนตัวถังมีสีให้เลือกหลายเฉดสีรวมถึงสีใหม่ที่ออกแบบมาเฉพาะในรุ่นปี 2025 เท่านั้น ภายในห้องโดยสารของไฮลักซ์ปี 2025 ได้รับการออกแบบให้หรูหราและใช้งานได้จริงมากขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมมากกว่ารุ่นก่อน เบาะนั่งให้ความสบายในการเดินทางไกล มีพื้นที่เก็บของหอลายจุดแผงคอนโซลหน้าดูทันสมัยมากขึ้น พร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ 2 โซนในบางรุ่น ช่วยให้ทุกคนในรถรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ระบบเสียงปรับจูนมาอย่างดีเพื่อเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ ในเรื่องของสมรรถนะ Hilux 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้แรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม มีแรงม้าประมาณ 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับปรุงการตอบสนองให้ลื่นไหลและแม่นยำขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อที่สามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน ตัวรถมีช่วงล่างที่ปรับจูนใหม่ให้นุ่มนวลเวลาขับในเมืองแต่ยังแข็งแกร่งพอสำหรับงานบรรทุกหรือเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกเฟืองท้ายแบบไฟฟ้าที่ช่วยให้ขับผ่านทางลาดชันหรือพื้นผิวลื่นๆได้อย่างมั่นใจ ด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกจุดเด่นของไฮลักซ์รุ่นใหม่ Toyota Safety Sense ถูกติดตั้งมาให้ในรุ่นสูงประกอบด้วยระบบเตือนก่อนการชนพร้อมช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคองกลับ ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้การจอดและขับในพื้นที่แคบง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยหอลายจุด โครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านขณะถอยหลัง เพิ่มความปลอดภัยรอบด้านสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร ในด้านการใช้งานจริงไฮลักซ์ปี 2025 ยังคงโดดเด่นเรื่องความอเนกประสงค์ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือพื้นที่ห่างไกล บรรทุกของหรือขนย้ายอุปกรณ์ก็ทำได้สบายๆด้วยกระบะท้ายที่ออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักได้มาก และยังมีอุปกรณ์เสริมอย่างฝาครอบกระบะหรือ roll bar ที่สามารถติดตั้งเพิ่มได้ตามความต้องการ อีกทั้งมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมการทรงตัวระบบเบรก ABS และ EBD รวมถึงระบบช่วยลงทางชันสำหรับสายลุย สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่ยังใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายไฮลักซ์ 2025 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เพราะนอกจากจะมีดีไซน์ที่ทันสมัยและดุดันแล้ว ยังมีความสบายความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ครบครันเหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการออกเดินทางไกล พร้อมลุยไปกับคุณทุกเส้นทางไม่ว่าจะขับไปทำงานไปเที่ยวหรือบรรทุกของหนักๆไฮลักซ์ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนไทย ถ้าคุณชอบรีวิวรถแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม MVP Auto Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่รีวิวรถยนต์รุ่นล่าสุด และสารดีเกี่ยวกับรถยนต์อีกมากมายเรามีทั้งคลิปรีวิวรถทดสอบจริง เปรียบเทียบรุ่นแนะนำการดูแลรักษารถและอีกมากมาย กดติดตามไว้เลยแล้วพบกันในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ